สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำเล็บ สไตล์เกาหลีน่ารักน่ารักนะคะ เป็นสีม่วงนะทุกคน แบบนี้ แบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อ่าวันนี้เรามีนางแบบ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์สามเก้านะคะ ตัวนี้จะเป็นม่วงม่วงแบบเผือกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ศูนย์สามศูนย์เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวเราจะใช้ตัว rubberbase นะคะ ในการทาสีด้วยนะ แล้วก็ Strong Gel ในการฝังลาย เบสนะคะ ในการรองพื้นก่อนทาสีนะคะ Primer นะคะ หลังจากเราเตรียมหน้าเล็บเสร็จแล้ว แล้วก็ top หลังจากที่เรา paint งานเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ครูดันหน้าเล็บไปแล้วเรียบร้อย ดุนหนังไว้แล้วนะคะ ก็จะบัฟ พยายามเอาเศษหนังนะคะ อยู่ที่อยู่ตรงหน้าเล็บเอาออกนะทุกคน วันนี้ครูไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ เสียงชัดเจนเนาะทุกคน ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคน ใครเข้ามาดูนะ บอกครูหน่อยว่าเสียงได้ยินชัดเจนไหม มีปัญหาเรื่องของเสียงอยู่สักสองสามรอบนี้ อ่ะโอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็ปัดฝุ่นค่ะ แล้วก็เช็ดด้วยคลีนเซอร์นะคะ เช็ดด้วย cleanser ขจัดคราบความมันออกนะคะ อ่ะ ต่อมาเราจะใช้ตัว primer ตัวนี้นะคะ ในการได้ความชื้นนะคะ ตัวนี้จะได้ความชื้นกันเชื้อราด้วย แล้วก็ทำให้หน้าเล็บของเรานะคะ ยึดเกาะกับสีได้ดียิ่งขึ้นนะ เป็นตัวเชื่อมต่อ ระหว่างหน้าเล็บและ เบสนะคะ ทาไปที่หน้าเล็บแบบนี้ค่ะ อ่า พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ยังไม่อบนะ เดี๋ยวเราทาเบสกันเลย นี่นะคะ เบสโค้ด ดัน ให้เป็นลักษณะของโค้งนะคะ แล้วก็เก็บปลายนิดนึง นี่ดันแปรงแบบนี้ เห็นชัดเนาะ ดันแปรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆลาก ปิดปลายนิดนึง ดันแบบนี้ ก็ปิดปลาย เบสก็จะเป็นตัว ยึดเกาะนะคะ เพิ่มความยึดเกาะของสี และตัวหน้าเล็บ ให้แข็งแรงนะคะ ทนทาน เบสตัวนี้ดีมากทุกคน คือดูรีวิวกันได้เลยว่าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะติดทนนานนะคะ อ่ะ โอเค ได้แบบนี้แล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ หกสิบ วินาที โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคน นี่ใครไปดูใน Shopee นะ วันนั้นครู ไลฟ์ลายนี้เมื่อวานนี้แล้วก็วันก่อนทำลายนี้ น่ารักมากๆเลย ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ฝากคอมเมนต์บอกครูหน่อยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดู เห็นไหม สวยดีเนาะทุกคน อันนี้เป็นแบบสีออโรรานะคะ เก๋ๆ วันนี้เราจะมาทำเล็บลายนี้กัน ใครชอบมั่งเอ่ย แบบนี้สไตล์แบบเกาหลีนะคะ สไตล์แบบเกาหลีแบบนี้ ก็แบบเป็นมีฝังลายค่ะ แล้วก็มีอ่าทำเป็นคล้ายๆลายน้ำลายหินอ่อนนิดนึงนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเจลนูนตัวนี้ด้วย เราจะใช้เจลต่อเกาหลีนะคะ ในการทำลาย อันนี้ก็จะเป็น glitter อ่ะ รออบสักครู่นะคะทุกคน อันนี้ครูก็จะติดเล็บสายฝออยู่ ยังติดทนนานอยู่ตอนนี้ ได้ยินขอบคุณมากค่ะ คุณเมย์ โอเคค่ะ อ่ะ มาได้เลยค่ะ ครบหกสิบวินาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทาสี สีนะคะ เราจะใช้สีเบอร์ศูนย์สามเก้านะคะ เสียงดังนิดนึงนะ อ่ะ แล้วก็จะดัน ให้ชิดโคนนิดนึงนะคะ ไม่ต้องชิดมาก แค่พอโค้ง นี่นะคะ แล้วก็ต่อมาเราจะทาทีเดียวนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆอบทีหลัง อ่ะ แล้วก็นิ้วนี้ นิ้วชี้ ขยับ ขยับให้หน่อยค่ะ โอเคค่ะ เป็นสีม่วง ลงสีม่วงไป ค่อยๆดันให้โค้งนะคะ ดันแปรงให้โค้งแบบนี้แล้วก็ลาก อันนี้เล็บนางแบบก็จะเล็กนิดนึงนะ ก็ทาง่ายอยู่ ก็ซ้ายขวา ก็ปิดปลายค่ะ อ่ะ ต่อมาจะเป็นตัว rubberbase นะคะ สี rubberbase จะเป็นสีโยเกิร์ต ทาเหมือนเดิมเลย ดันให้ชิดโคน แต่ตัว rubberbase เนี่ยเขาจะเหนียวข้นกว่านิดนึงนะคะ ไม่ได้เหนียวมาก แต่ว่าจะมีความข้นกว่าสีเจล เพราะว่าตัวนี้หลักๆเลยเนี่ย นอกจากจะทำการเสริมหน้าเล็บแล้วนะคะ ปรับโครงสร้างหน้าเล็บแล้ว ยังทำลายได้ด้วยนะ งานอาร์ตได้ จะเป็นขาวโยเกิร์ตแบบนี้ อ่า ปิดปลายด้วยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นำเข้าอบก่อนได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวผงตัวนี้นะคะ ตัวผงตัวนี้จะเป็น คล้ายๆผงเมอร์เมด แต่แบบแต่ว่าเป็นแบบแผ่นนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ฝังลายลงไป อันนี้ครูจะใช้ตัวสตองเจลนะคะ ในการฝังลายนะคะ ให้มันเรียบเนียน รออบแป๊บหนึ่ง หกสิบ วินาทีนะคะ กับทุกอย่าง รออบสักครู่นะคะ อันนี้ใครที่เข้ามาเห็นทีหลังเห็นไหม สวยไหม เดี๋ยว เดี๋ยวก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนลายอยู่นะ แต่รอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วครูก็เปลี่ยนลายเกือบจะทุกอาทิตย์อยู่แล้วอะ ก็ทำลายให้ทุกคนดู เพราะว่าอยู่ในเล็บตัวเองมันสะดวกกว่า มา โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ อ่า คุณลูกค้า คุณลูกค้าชน ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไร อ่า ตอนทีนี้เราก็จะ เราก็ใช้ rubberbase ค่ะ ผสมกับสีม่วง ในนิ้วโป้งนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้สีม่วงวาดลายไป อันนี้เราจะพยายามทำเป็นลายหินอ่อนนะ แบบง่าย เห็นไหมคะ จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้สีเบอร์ ศูนย์สามศูนย์ นะคะ เป็นสีขาว เติมลงไปนิดหน่อย อันนี้จะดูเห็นไหมมีมิติสวยงามเนาะทุกคน ครูทำแบบง่ายๆเหมือนมั่วๆมากๆ เห็นไหม ทำง่ายมาก อ่ะ อันนี้ก็เป็นลาย แต่ตัว rubberbase นะคะ ค่อนข้างจะมีความเข้มข้นนะ เขาจะไม่ละลายเหมือนเบสทั่วไปนะคะ ความเจือจางเขายังค่อนข้างที่จะเข้มกว่า เบสแบบอื่นนะ เห็นไหม ว่าสีที่ครูสีขาวที่ครูลงไปอ่ะ เขาไม่ค่อยแตกตัวสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะ แบบนี้ แล้วทีนี้ครูจะ ใส่ตัว ผงไปเลย แซมแซม ให้ดูมีอะไรนะ จะได้ประมาณนี้นะคะ มาต่อมาอีกเล็บหนึ่ง ตัวนี้ ขออนุญาต อ่ะ โอเค ตัวนี้เราจะทา สตองเจล สตองเจลจะเป็นสตองเจลตัวนี้นะ เดี๋ยวทาไปเลยจะได้นำเข้าอบทีหลัง อ่ะ ทาไปในนิ้วนางค่ะ สตองเจลก็มีส่วน มีเอ่อเป็นตัวที่ช่วยปรับหน้าเล็บนะคะ ให้หน้าเล็บเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงคงทนนะคะ อ่ะ อันนี้เราจะฝังลายด้วยตัวผง แผ่น mermaid นี้ลงไปที่เล็บเลย ค่อยๆแทบให้ทั่ว เห็นไหม แบบนี้นะคะ อ่า ยังวิ่งไม่พอเติมค่ะ ดูด้านข้างว่าทั่วกระจายพอหรือยัง เนี่ยทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านนะ แบบทาสีไม่เก่งก็ทาสีพื้นก่อน นี่แล้วก็จะได้แบบนี้ อ่ะโอเค ไหนมาดูอันนี้สิ สีมันเยอะไปไหมกองไปไหม อ่ะแท็บเขานิดนึง อ่ะก่อนนำเข้าอบ ครูจะลงสีรอบสองนะคะ ศูนย์สามเก้า ตามปกติแล้วนะคะ เวลาที่เรารับลูกค้าเนี่ย เราควรจับมือลูกค้าใส่เข้าไปในเครื่องด้วยนะ คือบางทีลูกค้าแบบอาจจะหลับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องประคองมือ ให้ลูกค้า ค่อยๆสอดมือเข้าไปนะ นี้รอบสอง สีค่อนข้างทาง่ายมากๆ อ่ะ เราจะลงตัว rubberbase อีกรอบค่ะ rubberbase นะคะ ซื้อไปซื้อไปสองขวดเลยทุกคน เพราะว่า มันใช้งานบ่อยมากๆ เพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้งานทั้งแบบใครที่แบบเล็บบางอ่ะ ตัวนี้คือแนะนำเลยนะ แต่อันนี้ครูจะไม่ได้ทำตัว overlay นะคะ แค่ทาสีเฉยๆ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะมีเล็บที่นูนอยู่แล้วนะ เก็บด้านข้าง อ่ะ โอเคค่ะ ไหนดูตัวนี้สิ ถ้าสีเจลเยอะเกินไปมันจะไปกองนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่นำเข้าอบทันที อ่ะ โอเค นำเข้าอบเลยค่ะ หกสิบวินาทีนะคะทุกคน อ่ะ ระหว่างนี้มานั่งเก็บของกันก่อน คือเดี๋ยวครูจะอธิบายสินค้าแต่ละตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Strong Gel ตัว Strong Gel เนี่ยจะมีลักษณะของเนื้อที่ใสนะคะ แบบนี้ แต่ว่าความข้นนะคะ จะค่อนข้างเยอะกว่าตัวเบสนะทุกคน จะค่อนข้างเยอะกว่าตัวเบส แล้วตัวนี้จะเป็นตัวฝังลายได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วคือมันตอบโจทย์กับการที่ใช้ในขวดนะคะ หยิบจากขวดแล้วก็ทาทาทาใช่ไหมคะ มันก็เลยจะใช้งานง่ายนะทุกคน เสริมหน้าเล็บได้นะ เสริมหน้าเล็บสร้าง อ่า ตัวนี้จะแบบค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ กว่าเบสนะ อ่ะ ต่อมาเป็นเบสบ้าง เบสนะคะ ดูทุกคน ความเหลวเนี่ยเขาจะมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ เบสบางตัวนะคะ ก็ของเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไม่ไหลนะ คือครูจะเป็นคนที่ชอบเบสมากๆ คือถ้าเกิดเบสตัวไหนไม่ไหลเนี่ย มันจะตอบโจทย์การใช้งานของเรามากๆเลย เวลาที่เราทาอย่างที่ครูเคยย้ำไปแล้วว่า เวลาเรารองพื้นเราทาเบสใช่ไหมคะ เวลาถ้าถ้าเกิดเราทาเบสเนี่ยไหล มันสีที่เราทามันก็จะไหลไปด้วยนะอ่ะนั่นแหละก็เบสที่ไม่ไหลเนี่ยก็คือเป็นเบสที่มีคุณสมบัติที่ดีนะแล้วก็ตัวนี้จะทำให้อาจจะไม่ทำให้หน้าเล็บนะคะเหลืองนะคะรักษาเล็บได้ตัวนี้นะคะคือของเราจะมีส่วนผสมส่วนบำรุงด้วยแล้วก็ผิวนะคะก็จะไม่แพ้ด้วย โอเค มาค่ะรอบสอง อ่ะ ต่อมาเราจะลงตัวสตองเจลนะคะอ่ะสัมผัสดู ลงสตองเจล ทับ ปริมาณของสตองเจลและ rubberbase นะคะถ้าเราลงเยอะมากๆเนี่ยค่ะความร้อนมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแน่นอนเนาะเพราะว่า คือ ถ้าเราถ้าเราเนี่ยค่อยๆลงนะคะทีละชั้นบางๆเนี่ย ไม่ต้องบางมากนะทุกคนแบบพอสมควรนะไม่ได้ลงในทีเดียวอะความร้อนก็จะถือว่าจะไม่ร้อนมากถ้าเกิดลงไปทีเดียวคือ ร้อนเลย มันเป็นปกตินะคะของของเบสอยู่แล้วอ่ะตัวนี้มาสัมผัส ลงสตองเจลนิดนึง อ่ะโอเคนำเข้าอบค่ะอีกรอบนึง อ่ะต่อมาลายที่เราจะทำ นี่จะเป็นตัวนี้นะคะก็แค่สุดท้ายแล้วก็คือแค่เติมตัว นี้ เป็นเจลต่อเกาหลีนะคะกระปุกสีชมพู เราท็อปให้เสร็จ แล้วก็เว้นไว้ บางเล็บที่เราจะต้องการเติมตัวนี้เข้าไปเพราะว่าการที่ top ไปแล้วอะเราไปหยดเจลมันก็จะไม่ได้คงทนมากเพราะว่า top ของเราเป็น top กระจกนะทุกคนอืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะ top ก็อาจจะมีการ buff เล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆเติมไปทีหลังก็ได้อันนั้นก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เราจะหยด base ไปก่อน หยด base ไปก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่ง buff นะทุกคน อ่ะรอหกสิบวินาทีค่ะได้แบบนี้แล้วเราลองมาเช็คดู ว่าตรงไหนบ้างที่จะต้อง เก็บงาน ตรงนี้ ย้อย จัดทรงก่อน อ่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็ดด้วย cleanser เราจะลงจุดตรงนี้กับแป๊บหนึ่งนะ ขอดูลาย อ่ะ จุดตรงนี้กับอันไหนดี อันนี้กับอันนี้ละกัน เพราะฉะนั้นที่เหลือเราจะ top ไปเลย ก็คือจบงานไปก่อนนะคะจริงๆแล้วลายนะคะ ถ้าเกิดเรารู้จักวางแผนงานก่อนจะดี <laughs> จะดีมากๆนะ แกะลายนะคะ เราก็ควรที่จะแบบเวลาที่ลูกค้าต้องการลายนี้ค่ะ เราก็ต้องวางแผนงานก่อนนะ อย่างครูนี่คือแบบหาลายไหนมาได้ก็ หยิบเลยค่ะ นี่ อ่ะ โอเค เราก็ทาไปแบบนี้นะคะ อันไหนที่เราจะทำอันนี้ อ่ะ โอเคนำเข้าอบก่อนได้เลยค่ะ หกสิบวินาทีนะคะ ในทุกๆขั้นตอน ต่อมาเราก็จะเตรียมเจลต่อเกาหลีตัวนี้นะคะเราจะใช้ผู้กันในการช้อนเจลขึ้นมาสักครู่หาผู้กันก่อน อ่ะ อันนี้แล้วกันเนื้อเจลจะเป็นแบบนี้ ใสๆแบบนี้นะ มา โอเคค่ะ เราก็จะหยด วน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  อ่า อยากให้นูนขึ้นอีกก็หยดเพิ่ม วนๆอย่างนี้นะคะ อ่า ตัวนี้ ใช้วิธีการวนเจลนะคะ อ่ะ ได้แบบนี้แล้ว นำเข้าอบก่อนเลยค่ะ หกสิบวินาที สวัสดีทุกคน สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าชมนะคะ ก็ตอนนี้ ครูก็มาไลฟ์ในนี้นะคะ วันจันทร์และ วันศุกร์นะ ห้าโมงเย็น อ่ะ โอเค นี่ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่หลังนะคะ ตัว primer ตัวนี้นะคะ ช่วยในการยึดเกาะหน้าเล็บนะคะ ไล่ความชื้นนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ตัวนี้บำรุงเล็บด้วยนะทุกคน เพราะว่าเวลาทาไปเนี่ยจะสัมผัสกับหน้าเล็บเราโดยตรงนะ มีตัวบำรุงเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะยึดเกาะมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเป็นตัว นี่ค่ะ เป็น super primer ตัวนี้ก็สามารถที่จะต่อเล็บได้แล้ว แต่ว่าตัวนี้มีการปรับสูตรขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ตัวนี้จะต่อเล็บได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ทุกคนสั่งก็น่าจะเป็นตัวนี้แล้วที่วางจำหน่ายอยู่นะตอนนี้นะคะ พร้อมส่งนะคะ ก็ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาททุกคน อ่ะ ต่อมาตัว rubberbase ที่ครูยังไม่ได้แนะนำใช่ไหม เป็นฝาสีฟ้า ตัวนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นรีวิวเยอะแล้วนะ จะเป็นสีโยเกิร์ตแบบนี้นะคะ ช่วยเติมเต็มหน้าเล็บนะคะ แล้วก็สร้างงานอาร์ตได้ อย่างเช่นแบบพวกลายหินอ่อนนะคะ แบบเปลือกหอยนะคะ ทำงานตัวนี้คือแบบครูชอบมาก อ่ะ มาค่ะ โอเค เราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะ top นี่ top ของเรานะคะ เป็น top coat นะ top เงา ตัวนี้ไม่ต้องเช็ดหน้าเล็บนะคะ หลังจากที่เราทา เดี๋ยวเรามาเก็บ ทีหลัง นี่ทาไปเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดที่ <laughs> เกินออกมา ส่วนเกินออกมา อ่ะ โอเค นำเข้าอบค่ะ หกสิบวินาที เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดกันทีหลังนะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือ ขวดสีฟ้านะคะ แล้วก็มีตัว เอ่อ ฟอยล์เจลกับ top matte ด้วย นี่ ฟอยล์เจล ฟอยล์เจลตัวนี้จะใช้ในการลอกฟอยล์นะ ถ้าทุกคนเคยดูครูไลฟ์สอนไปแล้วนะคะ เป็นการลอกฟอยล์นะ แบบฟอยล์กระดาษแบบพวกนี้ค่ะ แบบพวกนี้ แบบนี้หรือลายการ์ตูนต่างๆก็ได้ เราใช้ฟอยล์เจลนะคะ ในการทาแล้วก็ลอก อ่ะ ตัวนี้ก็เป็น top matte ค่ะ top matte ตัวนี้ของเรานะคะ จะเป็น top แบบเนื้อกำมะหยี่เวลาที่ทาไปแล้วอ่ะ เขาจะมีความนุ่มแล้วก็สามารถเก็บรายละเอียดนะคะ รอบเล็บได้นะ อ่า สีเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะทั่วถึงนะคะ โอเค ประมาณนี้ ขวดสีฟ้าของเราก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดขวดนี้ค่ะ เจ็ดขวดนี้ก็เป็น เซตพื้นฐานนะคะ ตัวนี้เป็นเซตพื้นฐานเลยที่ทุกคนควรจะมีนะ อ่ะ โอเค นี่ก็คือขวดละสองร้อยเก้าสิบนะทุกคน ส่วนสีนะคะจะเป็นสีขวดสีชมพู ฝาสีชมพูแบบนี้ค่ะ ก็ขวดละสองร้อยเก้าสิบเหมือนกัน เรามีแบบเป็นเซตนะ เซตหนึ่งร้อยสีมาค่ะ เช็ดหน้าเล็บนิดนึง เพราะว่า เมื่อกี้นี้คุณลูกค้า <laughs> ไม่โทษ อย่าโทษลูกค้าค่ะ <laughs> อันนี้นางแบบเป็น เป็นเพื่อนนะคะ ก็นิดนึง <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ เราเช็ดได้ ใช้คลีนเซอร์